กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกับเพลงออกกำลังกายรับแสงตะวันระดับชั้นอนุบาลสอง สวัสดีค่ะเด็กๆ Teacher นงนุชกึนศรีชื่อเล่น Teacher นุชค่ะใกล้เปิดเทอมแล้วนะคะเด็กๆวันนี้ Teacher จะมาชวนเด็กๆออกกำลังกายกับเพลงออกกำลังกายรับแสงตะวันกันค่ะ การออกกำลังกายจะทำให้เด็กๆตัวสูงแข็งแรงสมองไวและเบิกบานใจ เด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเรามาออกกำลังกายกันเลย
ออกกำลังกายออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกายออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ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 
กับคนยีราฟคอยาว
ยาวยาว
คนยีราฟตัวยาว
ยาวยาว
คนยีราฟขายาว
ยาวยาวพวกเรา สูงสูง
กับคนยีราฟคอยาว
ยาวยาว
คนยีราฟตัวยาว
ยาวยาว
คนยีราฟขายาว
ยาวยาวพวกเราสูงสูง ออกกำลังกายออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกายออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ
กับคนกระต่ายว่องไว
เก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำหนึ่งเก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำสอง เก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำสาม เก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำสี่ เก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำห้า เก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำหก เก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำเจ็ด เก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำแปด
พวก
แคล่วคล่องว่องไว ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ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 
กับคุณกบย่อยืด
หนึ่ง สอง
คุณกบย่อยืด
สาม สี่
คุณกบย่อยืด
ห้า หก
คุณกบยึกยัก
ยึกยักยึกยักยึกยัก
กับคุณกบย่อยืด
หนึ่ง สอง
คุณกบย่อยืด
สาม สี่
คุณกบย่อยืด
ห้า หก
คุณกบยึกยัก
ยึกยักยึกยักยึกยัก
พวกเราแข็งแรงโตไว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 
ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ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 
กับคุณนกเฮินบิน
บิน บิน
คุณนกเฮินบิน
บิน บิน
คุณนกเฮินบิน
บิน บิน ร่อนไปร่อนมา
กับคุณนกเฮินบิน
บิน บิน
คุณนกเฮินบิน
บิน บิน
คุณนกเฮินบิน
บิน บิน ร่อนไปร่อนมา พวกเราร่าเริงแจ่มใส ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ
กับคุณสิงโต
สิงโตหนึ่ง ว้าว ว้าว สิงโตสอง ว้าว ว้าว สิงโตสาม สิงโตสี่ สิงโตห้า สิงโตหก สิงโตเจ็ด สิงโตแปด เมียวเมียว พวกเราไม่มี
ไม่มีโรคภัย
ออกกำลังกายออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกายออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ
กับคุณแม่แหลมคม คุณแม่แหลมคม
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
คุณแม่แหลมคม
สี่ห้าหกสี่ห้าหก
คุณแม่แหลมคม
เจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดเก้า
คุณแม่แหลมคม
แหลมคม
กับคุณแม่แหลมคม
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
คุณแม่แหลมคม
สี่ห้าหกสี่ห้าหก
คุณแม่แหลมคม
เจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดเก้า
พวกเราสมองไว
ออกกำลังกายออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกายออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ
กับคุณช้างพ่นน้ำ
พ่นหนึ่งพ่นสองพ่นสามพ่นสี่พ่นห้าพ่นหกพ่นเจ็ดพ่นแปด
กับคุณช้างชูงวง
หนึ่งสอง
คุณช้างชูงวง
สามสี่
คุณช้างชูงวง
ห้า หก
คุณช้างชูงวง
เจ็ด แปด
พวกเราเป็นจอมพลัง
ออกกำลังกายออกกำลังกัน ออกกำลัง รับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ
กับคุณกระทิงวิ่งสน
วิ่งสนหนึ่ง วิ่งสนสอง วิ่งสนสาม วิ่งสนสี่ วิ่งสนห้า วิ่งสนหก วิ่งสนเจ็ด วิ่งสนแปด พวกเราสนุกจัง ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ
กับเจ้ามดฉกฉก
ชกชกหนึ่งชกชกสองชกชกสามชกชกสี่ชกชกห้า ชกชกหก ชกชกเจ็ด ชกชกแปดชกชกเก้าชกชกสิบ ชกชกสิบเอ็ด ชกชกสิบสองชกชกสิบสามชกชกสิบสี่ชกชกสิบห้า ชกชกสิบหก พวกเรามีพลังใจ ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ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 
กับคุณเต่าใช้โย
ชัยโยชัยโย
คุณเต่าใช้โย
ชัยโยชัยโย
คุณเต่าใช้โย
ชัยโยชัยโย
คุณเต่าใช้โย
พวกเราชัยโย
กับคุณเต่าใช้โย
ชัยโยชัยโย
คุณเต่าใช้โย
ชัยโยชัยโย
คุณเต่าใช้โย
ชัยโย ชัยโย พวกเราชัยโยชัยโย
ออกกำลังกายสนุกไหมคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมอัดคลิปวิดีโอหรือถ่ายภาพส่งกลับมาได้ชื่นชมด้วยนะคะ teacher อยากเห็นทุกคนออกกำลังกายเพื่อร่างกายแข็งแรง และเจอกันในวันเปิดเทอมนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย